สวัสดีครับวันนี้โดนใจเฮียพามากินร้านก๋วยจั๊บกระเพาะปลาชื่อว่าแม่ชมพู่ก๋วยจั๊บ น้ำข้นและก็กระเพาะปลานะเป็นร้านฮิตร้านดังในโซเชียลนะครับผมก็ได้มีโอกาสผ่านมากลางดงพอดีก็เลยบอกพี่เมย์จอดก่อนจอดก่อนแวะกันเลยดีกว่านะครับและก็อย่าเสียเวลาครับไปกันที่เมนูแรกนะครับก๋วยจั๊บน้ำข้นแล้วเขาก็ใส่หมูกรอบชิ้นเบ้งๆมาให้ท็อปปิ้งของทางร้านนี้เขาชิ้นใหญ่ทุกอย่างครับโอ้โหดูดิครับล้นถ้วยออกมาเลยทีเดียวน้ำเขาก็จะเบาๆพะโล้หน่อยนึงแต่ก็จะออกเค็มๆหวานๆนิดๆลงตัวพอดีครับใส่พริกใส่น้ำส้มนิดหน่อยแซ่บหลายก็ดูเฮียโต้ครับชิ้นใหญ่ๆครับบับเขาให้เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งชิ้น แล้วก็ไปกันต่อที่เมนูกระเพาะปลาครับกระเพาะปลาของที่นี่เขาชิ้นใหญ่น่ากลัวเลยทีเดียวละมันยาวมาเป็นศอกแล้วบอกว่าไม่จุกได้ยังไงล่ะครับก็ดูสิครับส่วนตัวแล้วเฮียชิมแล้วเฮียว่าร้านนี้ครบเครื่องเลยครับทั้งเค็มหวานเผ็ดพริกไทยใช้ของดี เอาเต็มสิบไปเลยครับเมนูนี้แถมหม้อนี้ก็ราคาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับจับต้องได้เลยทีเดียวราคาแล้วก็ตัดมาดูช่วงจังหวะเข้าทำของเฮียโต้ดีกว่าครับ
อย่างนั้นโอ้โหเอา อ่าเฮโตโรยพริกไทยไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามเออตามก็ได้ครับ อ่าเฮโตอ่าเฮโตลุยเอ๊ะจิโชจิโชจิโชหน่อยหนึ่งจิโชหน่อยหนึ่ง
โชว์ครับโชว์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 หนึ่ง โชว์หน่อยหนึ่ง
แมลงตัวใหญ่ว่ะ อ่า
อุ้ย
หนึ่งคำครับ
ร้อนนะน่ะร้อนนะเนี่ยร้อนนะเนี่ย
ว่าพ่อให้ร้อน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  ร้อนร้อนครับ
อร่อย
ปากคออร่อยไหม
confirm ความอร่อยไปอีกหนึ่งเมนูครับ แล้วก็มาต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ร้านนี้ก็จะเสิร์ฟมาแบบกระทะร้อนแล้วก็จะมีกลิ่นหอมกระทะหอมๆบางๆขึ้นมา ปลาหมึกกรอบเขาก็จัดชิ้นใหญ่ๆมาให้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่านะ
ดี ว้าวพ่อให้เออดีปะ หอมเหรอ
เรากินกระเพาะปลาไปหนึ่งถ้วยแล้วเรารู้สึกว่าเรายังอยากกินอีกเราก็เลยสั่งเอ็นตุ๋นน้ำแดงมากินนะครับเอ็นตุ๋นร้านนี้เขาจะใสๆเด้งๆเด้งๆหมูเด้งเด้งเด้งนะครับถ้วยนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ พี่เมย์บอกว่าไหนๆก็มาสองแล้วก็จับรวมกันเป็นนอบิไปเลยนะ ใส่รวมกันไปเลยใส่พริกไทยเยอะๆโรยจิโชหน่อย โอ้โหเกินคำบรรยาย แล้วก็ปิดจบตบด้วยของหวานนะครับโดนใจเฮียๆวันนี้ก็มีความสุขฟินอิ่มอร่อยไปอีกหนึ่งมื้อนะครับวันนี้ ถ้ามีโอกาสมากลางดงปากช่องนะครับแวะมาเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนร้านนี้เฮียรับประกัน